เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
เก้านาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิตติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะ
เกาะติดไทยสู้โควิด สิบเก้า อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเว้นระยะห่างทางสังคม
เริ่มต้นกันที่สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ทั่วโลกนะคะ ตอนนี้มีการติดเชื้อแล้วกว่า สองล้านสี่แสน คนค่ะ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตไปแล้วกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น ราย ซึ่งสหรัฐก็ถือว่าเป็นประเทศที่ค่อนข้างหนัก สถานการณ์จำนวนผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทั่วโลกนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ตอนนี้พบว่าทั่วโลกมีผู้ป่วยติดเชื้อไปแล้วจำนวนทั้งสิ้น สองล้านสี่แสนห้าพันสามร้อยยี่สิบห้า คนค่ะ เพิ่มขึ้นมาอีก เจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คน และตอนนี้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบ คนค่ะ รักษาหายไปแล้ว หกแสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบเอ็ด คนค่ะซึ่งเชื้อตอนนี้ได้แพร่กระจายไปแล้ว สองร้อยสิบ ประเทศทั่วโลกนะคะ ซึ่งประเทศที่พบผู้ป่วยติดเชื้อมากที่สุด ห้า อันดับแรกในตอนนี้นะคะ คือที่สหรัฐอเมริกาเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ พบผู้ติดเชื้อทั้งสิ้น เจ็ดแสนหกหมื่นสี่พันห้าสิบสาม คนนะคะ เพิ่มขึ้นมาอีก สองหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบเอ็ด คนค่ะ ซึ่งตอนนี้สหรัฐเสียชีวิตไปแล้วกว่า สี่หมื่นห้าร้อยสามสิบสอง คนนะคะ อันดับสองเป็นประเทศสเปนค่ะ ตอนนี้พบการติดเชื้อ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ คน เพิ่มขึ้นมาอีก สี่พันสองร้อยห้าสิบแปด คน แล้วก็เสียชีวิตไปแล้ว สองหมื่นสี่ร้อยห้าสิบสาม คนค่ะ อิตาลีอยู่เป็นอันดับสาม มีผู้ติดเชื้อ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง คนค่ะ เพิ่มขึ้นมา สามพันสี่สิบเจ็ด คน และเสียชีวิตไปแล้ว สองหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบ คนฝรั่งเศสค่ะ ติดเชื้อ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ คน เพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่ง คน เสียชีวิตไปแล้ว หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบแปด คนค่ะ เยอรมนีอยู่เป็นอันดับห้านะคะ ตอนนี้พบผู้ติดเชื้อ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คน ซึ่งเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ คน และเสียชีวิตไปแล้วค่ะ สี่พันห้าร้อยแปดสิบหก คน ขณะที่ประเทศจีนขยับอันดับลงมาอยู่อันดับแปดของโลกค่ะ ตอนนี้มีผู้ติดเชื้อ แปดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า คน ซึ่งก็เพิ่มขึ้นมาอีก สิบหก คนนะคะ จีนมีผู้เสียชีวิตแล้ว สี่พันหกร้อยสามสิบสอง คน แต่ก็รักษาหายแล้ว เจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกสิบสอง คนค่ะสำหรับประเทศไทยเราตอนนี้พบว่าเราอยู่อันดับที่ ห้าสิบสี่ ของโลกค่ะ พบผู้ติดเชื้อ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า คน เพิ่มขึ้นมา สามสิบสอง คน เสียชีวิตไป สี่สิบเจ็ด คน รักษาหายแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด คนค่ะ ขณะที่ท่าทีของนายกรัฐมนตรีวันนี้ก็จะประชุมศบคนะคะต้องจับตาเรื่องของการผ่อนปรนมาตรการหลังจากนี้ ความเคลื่อนไหวที่ทำเนียบรัฐบาลในช่วงเช้าวันนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะจะเป็นประธานการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะคะที่ตึกสันติไมตรีหลังนอกทำเนียบรัฐบาลซึ่งการประชุมในครั้งนี้จะมีระดับหัวหน้าศูนย์ทั้งสิบศูนย์ค่ะมาร่วมประชุมด้วยนะคะคาดว่าน่าจะมีการหารือเรื่องการผ่อนปรนมาตรการค่ะเนื่องจากบางพื้นที่ยังมีการติดเชื้อรวมถึงเรื่องของการขออนุญาตให้ห้างสรรพสินค้าเปิดให้บริการตามปกตินะคะหลังมีการแจ้งของห้างสรรพสินค้าว่าจะเปิดในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้ค่ะส่วนช่วงบ่ายนายกก็จะเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายเทคโนโลยีป้องกันประเทศครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นการประชุมผ่านทางวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ค่ะ ปิดท้ายกันที่การทำงานของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะตรวจเข้มหกด่านตรวจนะคะเน้นการบังคับใช้กฎหมายเด็ดขาดในช่วงของการประกาศพรกฉุกเฉิน โดยพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะเมื่อคืนนี้ได้มีการออกสุ่มตรวจการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็หน่วยร่วมปฏิบัติประจำจุดนะคะที่ควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก็จะมีที่ถนนเอกชัยนะคะตรงข้ามวัดบางบอนค่ะบริเวณตรงข้ามเมเจอร์พระประแดงที่สมุทรปราการบริเวณใต้ทางด่วนสะพานภูมิพลที่ถนนสุขสวัสดิ์เขตราชบูรณะค่ะบริเวณหน้าสวนเบญจสิริที่เขตคลองเตยแล้วก็บริเวณถนนอ่อนนุชตัดถนนพัฒนาการที่เขตประเวศบริเวณหน้าปั๊มน้ำมันถนนประเสริฐมนูกิจขาเข้าค่ะเขตบึงกุ่มนะคะซึ่งไปตรวจทั้งหมด หก จุดในพื้นที่ของกองบัญชาการตำรวจนครบาลและก็กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งค่ะซึ่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้มอบสิ่งของบำรุงขวัญกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติงานนะคะที่จะได้ร่วมเป็นขวัญกำลังใจในการฟันฝ่าวิกฤตในครั้งนี้ค่ะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เน้นย้ำนะคะเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจด้วยว่าต้องมีความพร้อมในการให้บริการประชาชนเน้นย้ำในการตรวจเรื่องของยานพาหนะที่ผ่านจุดตรวจในช่วงเวลาตามที่ประกาศพรกฉุกเฉินก็คือเรื่องของเคอร์ฟิวเพิ่มความเข้มงวดในการบังคับใช้กฎหมายที่จะสร้างการรับรู้ให้กับประชาชนและการออกสุ่มตรวจในครั้งนี้ก็ทราบถึงสถานการณ์และก็สภาพปัญหาในการปฏิบัติงานด้วยก็ได้มีการให้คำแนะนำในการตั้งจุดตรวจนะคะและก็การปฏิบัติหน้าที่เกิดความปลอดภัยสูงสุดอย่างเช่นการเพิ่มจุดส่องสว่างในช่องช่องทางที่จะคัดกรองยานพาหนะเพื่อจะได้เกิดความสะดวกกับประชาชนและความปลอดภัยกับเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ จบการเสนอข่าว เก้านาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น